ชื่อช่องว่า krunan channel มาเรียนกันต่อนะครับนะหน้า สิบหก นะครับป .สี่ หนังสือที่ชื่อว่า Fly with English นะครับซึ่งเป็นหนังสือใหม่นะครับนะที่คุณครูนำมาไลฟ์สดสอนกันในช่วงปิดเทอมนี้นะครับสำหรับลูกๆนักเรียนที่เรียนชั้นป .สี่ เป็นแบบฝึกหัดนะครับ ต่อไปมาเรียนทักษะการพูดนะครับ speaking คำสั่งเขาบอกว่า what happened นะครับ happen แปลว่าเกิดขึ้นนะครับ แล้วเติม ed นะครับ เป็นกริยาช่องสอง นั่นก็หมายความว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งมันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นเหตุการณ์อดีต ก็เลยถามด้วยกริยาช่องสอง แล้วสอนพิเศษอีกนิดหนึ่งนะครับเนาะนะครับผมคำว่า what นะครับ ที่แปลว่าอะไรนะครับคำถามคำว่า what เนี่ยคำว่า who นะครับซึ่งแปลว่าใคร สามารถตามมาด้วยคำกริยาทั่วๆไปได้เลยนะครับนะ ได้สองแบบนะครับ คือตามด้วย verb to do verb to be verb to have modal verb ก็ได้ หรือจะตามด้วยคำกริยาทั่วๆไปนะครับนะเกิดขึ้นตั้งอยู่นอนวิ่งเที่ยว อะไรก็ว่าไปกริยาทั่วๆไปเป็นล้านล้านคำเนี่ยตามหลัง what ได้เลย แต่คำอื่นนะครับนะ where นะครับ whose when why นะครับ ไม่สามารถตามมาด้วยคำกริยาเหล่านี้ได้นะครับนักเรียน นี่คือหลักไวยากรณ์ที่จะสอนเพิ่มเติมให้กับลูกๆนักเรียนนะครับ เกิดอะไรขึ้น in the classroom นะครับ ในห้องนักในห้องเรียน Look ให้นักเรียนดู point ให้นักเรียนชี้ และ say ให้นักเรียนพูดก็คือเขียนประโยคออกมา แล้วก็แบ่งนะครับนะว่าเป็นช่วงตอนเช้านะครับนะ อันนี้คือภาพช่วงเช้านะครับ ห้องเรียนยังภารโรงปัดกวาดเก็บไว้อย่างเรียบร้อยเลยนะครับนะเตรียมพร้อมที่จะให้นักเรียนมาเรียน แต่เดี๋ยวมาดูห้องเรียนช่วงบ่ายนะครับนะคนละเรื่องกันเลยนะครับ in the morning นะครับนะคือภาพช่วงเช้า ภาพช่วงเช้านักเรียนสังเกตด้วยดีนะครับนะตู้ใส่ของอเนกประสงค์นะครับอยู่นี่นะครับ โต๊ะเก็บหนังสือแหมเมาค้างเลย อยู่นี่นะครับ โต๊ะครูอยู่นี่นะครับ คอมพิวเตอร์อยู่นี่โต๊ะนักเรียนอยู่ที่นี่ถังขยะอยู่ที่นี่นะครับครับ แล้วนักเรียนมาดูในช่วงบ่ายนะครับครับ in the afternoon พอช่วงบ่ายนักเรียนมาเรียนนะครับนะ โต๊ะหนังสือนะครับ หนักนะครับนะแต่ในภาพนี้ก็ทำให้เห็นว่ามันเป็นเชิงตลกนิดหนึ่งนะครับ นักเรียนไม่ได้สนถึงขนาดนี้นะครับนะนี่โต๊ะหนังสือมาอยู่เพ่นพ่านอยู่ตรงนี้นะครับ สมุดปากกาดินสอเพ่นพ่านไปหมดนะมาขนาดเก้าอี้ก็ยังมาอยู่บนโต๊ะอะไรประมาณนี้ถังขยะก็ล้มไม่ว่ากัน ทีนี้มาดูนะครับเขาบอกว่า in the morning นะครับ ในตอนเช้า The bookcase นะครับ bookcase แปลว่าตู้หนังสือนะครับ นี่นะครับ ตู้หนังสือตรงนี้นะครับ นี่นะครับตู้หนังสือนะในตอนเช้านะครับ อันนี้ตอนบ่ายแล้ว was นะครับแปลว่าอยู่นะครับนะเป็นเหตุการณ์อดีตนะครับนะเปลี่ยนจาก is เป็น was next to นะครับ แปลว่าถัดไปหรือว่าติดกันนะครับ the wall แปลว่าฝาผนัง ตอนเช้านั้นตู้หนังสืออยู่ติดกับฝาผนังนะครับนะ in the morning นะครับ the bookcase was next to the wall นะครับ wall นี่ฝาผนังนะครับ แล้วก็บอกว่า the chairs นะครับเติม s นะเก้าอี้หลาย ๆ ตัว were เห็นไหมครับ ถ้าหลายตัวนี่ต้อง were แต่ถ้าตัวเดียวนี่ was นะครับ ตู้หนังสือตัวเดียวใช้ was นะครับ แปลว่าอยู่นะครับ เปลี่ยนมาจาก is เป็น was อันนี้เปลี่ยนจาก are เป็น were นะครับ อยู่นะครับ อยู่ตรงไหนครับ อยู่ under ใต้ the table อยู่ใต้โต๊ะ และโต๊ะก็เติม s ด้วยนะครับ in the morning in the morning the chair is นะครับ under the tables นะครับ the chair เก้าอี้หลาย ๆ ตัวนะครับ is under the tables นะครับ อยู่บนอยู่ใต้โต๊ะหลาย ๆ ตัว แต่พอมาในช่วงบ่ายครับ นี่เลยนะครับนะอยู่บนโต๊ะแค่สองตัว ไปอยู่ตรงโน้นที่หนึ่งตัว อยู่เหมือนเดิมหนึ่งตัวนะครับ เอาเป็นว่าคุณครูเขียนให้นิดหนึ่งนะครับนะว่าช่วงบ่ายนั้นอะไรเปลี่ยนไปบ้าง แล้วแต่นักเรียนจะแต่งนะครับเนี่ยคุณครูแต่งให้ประมาณนี้นะครับ ก็คือ in the afternoon the bookcase นะครับ was in front of the blackboard ครับ in the afternoon นะครับ the bookcase is in front of the blackboard แปลว่าอะไรครับนักเรียน แปลว่าตู้หนังสือมาอยู่หน้ากระดานดำเดี๋ยวนักเรียนจะเขียนว่า in the afternoon นะครับ the bookcase is next to the teacher's table ก็ได้นะครับนะ แปลว่าอะไรครับนักเรียน แปลว่าตู้หนังสือมาอยู่ติดกันกับโต๊ะของคุณครู ก็ได้แล้วแต่นักเรียนจะเขียนนะครับ ได้ทั้งหมด ประโยคที่สองคุณครูเขียนว่า in the afternoon the bookcase was next to the teacher table อ่าใช่เลยนะครับ เขียนเกี่ยวกับตู้หนังสือพอประโยคที่สามนะครับ in the, in the afternoon นะครับ the chairs were on the tables แต่ว่าไม่ได้ทุกตัวนะครับนะ the chair the chair นะครับนี่นะครับ the chair were on the tables the chair สองตัวนะ ใส่ s แล้วก็ were on the table table ก็เติม s นะครับสองตัว แล้วแต่นักเรียนนะ นักเรียนจะเขียนอย่างอื่นอีกก็ได้นี่นะครับนะ the T V นะครับ ตอนแรกอยู่ is on the teacher's table นะครับ in the morning อยู่บนโต๊ะครู แต่พอช่วงบ่าย the T V is on the chair ไปอยู่บนเก้าอี้แล้ว อะไรก็ว่าไป แล้วแต่นักเรียนจะเขียนนะครับ นะ ได้หมดเลย เขียนได้มากกว่านี้ได้ยิ่งดีนะครับ นี่คุณครูยกตัวอย่างให้แต่ว่าในหนังสือเขาไม่ได้สั่งให้เขียนนะครับนะนะช่วงบ่ายนี้ก็ไม่ได้สั่งให้เขียน นะครับผม โอเคครับ จบหน้า สิบหก ไปต่อหน้า สิบเจ็ด ครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ